อ้าวทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูไก่มาแต่เช้าเลยเนาะเพราะว่าวันนี้ครูไก่จะมากินกาแฟนะคะ ทุกคนเนาะกาแฟลดกาแฟลดน้ำหนักของครูไก่เนาะจากที่ครูไก่เองเมื่อก่อนลดอ่าเมื่อก่อนน้ำหนักถึงหกสิบกิโลนะคะทุกคนตอนนี้ลดลงเรื่อยๆเนาะตอนนี้ครูไก่เองก็อ่าไม่ได้กินดีท็อกแล้วนะคะ ทุกคนดีท็อกงดไปสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ว่าน้ำหนักก็ยังลงอยู่เพราะว่า ระบบขับถ่ายเราดีแล้วไงทุกคน ฉะนั้นครูไก่เองก็จะพาทุกคนมากินกาแฟ ปกติไม่ค่อยได้อัดคลิปให้ตอนเช้าเนาะ เพราะว่าครูไก่เองก็กินตั้งแต่เช้าเนาะ แต่ว่าวันนี้อ่าน้องเกิดจากปวดท้องเข้าตั้งแต่เช้าเนาะ กินกาแฟไม่ทัน <laughs> ก็เลยอ้าวเวลาก็เลยเป็นโอกาสดีที่ครูไก่เองจะมาเอ่อ มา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 ชงพาเพื่อนกินตอนตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเมื่อเช้ากินแค่น้ำเปล่าเนาะตอนเช้าตื่นมาครูไก่เองกินแค่น้ำเปล่าสองแก้วแล้วครูไก่เองก็เข้าห้องน้ำเลยโอ้ระบบขับถ่ายดีมากเลยนะคะ ทุกคนเนาะแล้วช่วงนี้ก็กำลังลดเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์ครูไก่จะอัดคลิปนะคะ ว่าน้ำหนักครูไก่ลงไปเท่าไหร่ครูไก่ไม่มีตาชั่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าครูไก่ใช้อาศัยว่าดูเวลา อ่าดูเวลาเวลาเรากินอาหารไงว่า เวลาเราเอาเข้ากับเวลาเราออกอันไหนมันเยอะกว่ากันนะคุยกันตัวรู้สึกว่าตัวเองตอนนี้บางลงมากเลยนะคะทุกคนน่าจะอยู่ที่ที่สี่สิบหน่อยๆสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดประมาณนี้แหละทุกคนไม่น่าจะเกินนี้แหละเพราะว่าคุยกันเองก็ลดทุกวันขับถ่ายวันละสามสี่รอบก็มีนะทุกคนเนาะเพราะว่าเรามีตัวช่วยดีไงนี่กาแฟด้วยกาแฟน้องมีหน้าที่ช่วยในเรื่องอะไรน้องมีหน้าที่ช่วยของเรื่องการดีท็อกดีท็อกร้านอ่ะดีท็อก ละอ่าดีท็อกอะไรนะ <laughs> ดีท็อกสารพิษออกจากลำออกจากร่างกายเออ detox block burn build boost นะคะ ทุกคนเนาะนี่ใครสาวกกาแฟห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนเนาะครูไก่เองกินทุกเช้าเลยนะคะ ทุกคนตื่นเช้ามากินน้ำสองแก้วเสร็จแล้วก็ชงกินเลยนะคะ ทุกคนเนาะก่อนอาบน้ำก่อนแต่งตัวแต่ว่าวันนี้กินน้ำเปล่าสองแก้วเสร็จแล้วเกิดการปวดท้องก่อนค่ะ ทุกคนกินกาแฟไม่ทัน วันนี้ก็เลยเออพออาบก็เลยเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวมาเลยพอแต่งตัวเสร็จก็เลยนี่แหละมาอัดคลิปให้กันก็โชคดีนะที่ได้มาออกมาอัดคลิปให้ทุกคนว่าเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยว่าคุยกับเองก็กินแบบนี้แหละค่ะทุกคนเนาะอีกอย่างนะคะ ทุกคน เช้าเช้าคุยกับเองก็จะมีนี่มีน้องสาลี่นะคะ ทุกคนจากป้าวันเนาะก็ขอบคุณป้าวันด้วยที่ ผู้ใหญ่ใจดีที่มีผักผลไม้มาให้คุยไก่กินตลอดแล้วก็นี่ค่ะ ทุกคนมะเขือเทศนะคะ ทุกคนมะเขือเทศเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ล้างเนาะแต่ว่าให้ดูว่าเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ของโปรดคุยไก่เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องมีไม่ต้องมีพริกเกลือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนล้าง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 เสร็จแล้วก็นั่งกินเลยมันอร่อยค่ะ ทุกคนเนาะเจ้าเช้าคุยไก่ก็จะกินผักผลไม้เป็นเป็นเป็นทุนเดิมเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเราเลือกกินได้ไงทุกคนเนาะอะไรที่เป็นประโยชน์คุยไก่ก็จะเอาเข้าสู่ร่างกายเยอะๆเนาะเอออะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วใครที่แบบอยากจะลดน้ำหนักให้ทันก่อนปีใหม่เดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยไก่ผาลดนะคะ ทุกคนคุยไก่มีทั้งสูตรมีทั้งแบบอะไรดีๆแนะนำให้ตลอดนะคะ ทุกคนมีตัวช่วยแค่ตัวดีท็อกกับตัวกาแฟนะคะ ทุกคนและ Krukahkai เองจะเน้นเรื่องโภชนาการมาเป็นหลักเนาะเรื่องอาหารการกินถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถควบคุมอาหารการกินได้คุณลดแน่นอนลดทันปีใหม่แน่นอนเนาะใครอยากสนใจอยากที่จะลดน้ำหนักเหมือน Krukahkai นะคะทุกคนทักมาหลังบ้านนะคะทุกคน Krukahkai ตอนนี้จัดโปรอยู่นะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย